สวัสดีครับ พบกับครูจักรพันธ์พันหมดเช่นเคยนะครับ ในรายวิชางานปรับอากาศรถยนต์ รหัสวิชา 20101-2105 หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ การบำรุงรักษาระบบปรับอากาศและวิเคราะห์ปัญหาข้อขัดข้องนะครับ ก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์เอ็มพันเช่นเคยนะครับสำหรับสื่อการเรียนออนไลน์ สาระสำคัญนะครับ การบำรุงรักษาและการตรวจสภาพ และดูแลรักษาระบบปรับอากาศ ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน ป้องกันไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหายนะครับ โดยให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา รวมทั้งช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้มันน้อยลงนะครับ หากเกิดปัญหาในระหว่างที่เราใช้งานมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ และก็เวลาซ่อมบำรุงมันก็เสียหายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบำรุงรักษาให้มันดีนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ก็บอกวิธีการบำรุงรักษาระบบปรับอากาศรถยนต์ได้ วิเคราะห์หาข้อขัดข้อง ระบบปรับอากาศรถยนต์ด้วยสายตาได้ วิเคราะห์ปัญหาข้อขัดข้อง ระบบปรับอากาศรถยนต์ด้วยค่าแรงดันที่ manifold gauge ได้นะครับ ระบบปรับอากาศรถยนต์นะครับ เมื่อเราใช้งานไปนานเนี่ยมันก็มีการชำรุดเสียหายเสื่อมสภาพนะครับ ตามที่เป็นปกตินะครับของทุกอย่างที่มันมีการใช้งานนะครับ ก็ผู้ที่เราใช้รถก็ต้องรู้นะครับ เราเป็นช่างก็ต้องรู้นะครับว่าต้องตรวจสอบอะไรต้องเช็คอะไรบำรุงรักษาอะไรนะครับนะเพื่อให้มันสามารถยืดอายุการใช้งานได้ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียหนักๆในครั้งเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้มันดีให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ การบำรุงรักษานะครับนะหรือว่าตรวจสอบสภาพระบบปรับอากาศรถยนต์นะครับ ก็ต้องทำต้องตรวจสอบนะสภาพและก็บำรุงรักษาของมันนะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลนะครับว่ามันมีความสกปรกมีความผิดปกติอะไรตรงไหนไหมนะครับนะหรือถ้ามันเกิดปัญหาก็ต้องตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาสาเหตุได้นะการตรวจสอบเราตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ 1. ตรวจปริมาณสารทำความเย็น ตรวจสภาพพัดลมระบายความร้อน ตรวจสภาพคอนเดนเซอร์ ตรวจสภาพความตึงของสายพาน ตรวจสภาพท่อทางเดิน สารทำความเย็น ตรวจสภาพความเย็นและลมนะครับที่มันออกจากช่องผ่าน evaporator นะครับ ตรวจสภาพคอมเพรสเซอร์ 2การวิเคราะห์ข้อขัดข้องของระบบปรับอากาศรถยนต์นะครับ การวิเคราะห์ข้อขัดข้อง อันที่1ดูด้วยสายตานะครับ แล้วก็ดูที่ sight glass นะครับ ดูที่กระจกส่องหรือว่าตาแมวเนี่ย ถ้าเราดูสามารถมองดูนะครับ ถ้ามันเกิดเป็นฝ้าขาวขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า สารทำความเย็นมีน้อยนะครับ ก็ต้องเติม สารทำความเย็นเพิ่ม ถ้ามองที่ สารทำความเย็นไม่มีฟองอากาศผ่าน และเมื่อใช้น้ำราดที่คอนเดนเซอร์แล้ว ยังคงไม่มีฟองอากาศผ่านให้เห็นเหมือนเดิมก็แสดงว่า สารความเย็นมากเกินไปนะครับ มันมีมากเกินไปจนมองไม่เห็น ก็ใส่ ถ่ายสารความเย็นออกนะครับ ก็ให้มันมีฟองบ้าง เป็นเม็ดขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ดูว่ามันมีสารทำความเย็นวิ่งอยู่ 3. การมองเห็นสารทำความเย็นวิ่งผ่าน และเมื่อหยุดการทำงานของระบบคอมเพรสเซอร์จะมีฟองอากาศ ภายใน 1 นาทีครับแสดงว่าเหมาะสม ครับ 4. Receiver dryer มีน้ำแข็งจับครับแสดงว่า receiver dryer มีการอุดตันครับวิธีการก็คือเปลี่ยน receiver dryer การวิเคราะห์ข้อขัดข้องของระบบปรับอากาศรถยนต์ด้วยแรงดันจาก manifold gauge นะครับเราดูจาก manifold gauge นะครับเพื่อใช้เป็นการวิเคราะห์หาปัญหาข้อขัดข้องนะครับเกี่ยวกับแรงดันของ ระบบนะครับขณะที่เครื่องปรับอากาศรถยนต์มันทำงานอยู่นะครับในระบบว่ามีสารทำความเย็นอยู่ นะครับเราก็ต่อสายของ manifold gauge เข้าไปนะครับ กับระบบปรับอากาศรถยนต์แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่องนะครับให้มันทำงาน นะเครื่องปรับอากาศรถยนต์สังเกตค่าแรงดันที่ manifold gauge ทั้งสองด้านนะครับค่าแรงดันที่อ่านได้นะครับ ค่าปกติถ้าแรงดันสูงเนี่ยจะอยู่ที่200ถึง250 นิวตันต่อตารางนิ้วนะครับ แล้วก็แรงดันต่ำก็อยู่ที่30ถึง40นะครับปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ปิดปอนด์ต่อตารางนิ้ว และถ้าแรงดันไม่อยู่ในเกณฑ์แสดงว่า ระบบต้องมีข้อขัดข้องแล้วนะครับ อาจจะด้านใดด้านหนึ่งสูงผิดปกติ หรือว่า ต่ำผิดปกติ นะครับก็ต้องเช็คดูนะครับแต่ค่ามาตรฐานก็อยู่แรงดันสูง200ถึง250ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แรงดันต่ำต้องอยู่ที่30ถึง40ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะครับเราก็ดูตัวไหนปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ PSI ก็มาดู ว่าขีดมันตรงไหน แล้วก็ดูตามวงของมัน ตรงนี้นะครับวงนี้เป็น PSI ก็ดูค่านะครับก็ตัวนี้ก็35 36ก็อยู่ในเกณฑ์แรงดันปกตินะครับ นี่200กว่านะครับก็มันเกณฑ์มันอยู่ที่200ถึง250แสดงว่าปกตินะครับแรงดันปกติ ก็ดูตรงไหน นี่ไง PSI วงในก็มาดูวงใน ลักษณะปกติของระบบค่าแรงดันทั้งสองด้านปกติ เรามองที่ สารทำความเย็นผ่านกระจก ทำความเย็นนะครับอยู่ที่ปกติลมจ่ายผ่านท่อเย็นปกติ ท่อทางแรงดันต่ำมีความเย็นและมีหยดน้ำเกาะนะครับตัวถือว่าปกติ ท่อทางแรงดันสูงมีอุณหภูมิสูงครับจับแล้วมันอุ่นมันร้อนถือว่าปกติ Reservoir Dryer เมื่อสัมผัส นะด้วยมือจะรู้สึกร้อนนะครับเพราะว่ามันมีด้านแรงดันสูงอยู่ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะครับ ถ้าดูที่ค่าแรงดันนะครับแรงดันปกติก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอยู่ในเกณฑ์แรงดันสูงอยู่ที่200ถึง250 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ด้านแรงดันต่ำ30ถึง40 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับอันนี้คือปกติ นี่ manifold gauge ด้านแรงดันต่ำ สูงกว่าปกติ นะครับ แล้วก็ล่างด้าน แรงดันสูงสูงผิดปกตินะครับเนี่ย นี่แต่ว่าถึง50ตัวนี้ก็300กว่านะครับมันเกิดจากอะไรนะครับก็มาดูสาเหตุกัน ลักษณะปัญหาคือ ความเย็นมีความเย็นน้อยนะครับ คีบคอนเดนเซอร์มันอุดตัน ใช้ก๊าซที่ reservoir dryer ไม่มีฟองอากาศ เมื่อใช้น้ำราดที่คอนเดนเซอร์แล้วยังคงไม่มีฟองอากาศ ใช้ก๊าซไม่มีฟองอากาศเมื่อน้ำราดคอนเดนเซอร์แล้ว มีฟองอากาศนะครับอันนี้ไม่มีอันนี้มีนะครับอันนี้คือลักษณะของปัญหา สาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งคือคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนได้ไม่ดีอาจจะเกิดจากการอุดตัน นะครับมีสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันหรือพัดลม ใช้งานไม่ได้ ระบายความร้อนให้ไม่ได้นะครับ สองปริมาณสารทำความเย็นมากเกินไปอาจน้ำยามากเกินไปก็มีผล แบบนี้นะครับ สามระบายความร้อน ระบบระบายความร้อนไม่ดี การแก้ไขนะครับแก้ไขที่คอนเดนเซอร์อาจจะล้างทำความสะอาด อันนี้ถ้าน้ำยาแอร์สารทำความเย็นเยอะเกินไปก็ปล่อยออกนะครับให้แรงดันปกติ 3 เพิ่มระบบระบายความร้อนของคอนเดนเซอร์อาจจะติดพัดลมอะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นการแก้ปัญหา ส่วน manifold gauge ด้าน แรงดันต่ำต่ำกว่าปกติ manifold gauge ด้านแรงดันสูงต่ำกว่าปกตินะครับ อันนี้ได้แค่10กว่าเห็นไหมครับนี่ก็ได้แค่100กว่า เกิดจากอะไรนะครับก็มาดูนะครับลักษณะของปัญหาคือความเย็นน้อยสายก๊าซมีฟองอากาศ มีคราบน้ำมัน หล่อลื่นตามข้อต่อต่างๆ Reservoir Dryer มีน้ำแข็งจับ ท่อเข้าออก Reservoir Dryer มีน้ำแข็งจับ ด้านทางเข้า ของ Expansion Valve และตัว Expansion Valve มีน้ำแข็งจับอันนี้ไม่ได้หมายความว่ามีปัญหาพร้อมกันทั้งหมดนะครับ อันใดอันหนึ่ง นะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุได้นะครับ สาเหตุของปัญหาคือสารทำความเย็นมีน้อยนะครับเกิดการรั่วนะครับ มี reservoir dryer อุดตัน expansion valve อุดตันนะครับทำให้เกิด เป็นน้ำแข็งเกาะนะครับ วิธีการแก้ไขก็เติมสารทำความเย็นเพิ่มเติมนะครับ ให้ปกติตามเกณฑ์ เปลี่ยน reservoir dryer เช็คท่อทางนะครับที่มันรั่ว เปลี่ยน expansion valve นะครับ นี่คือต่ำผิดปกติ ต่อไป manifold gauge ด้านแรงดันสูงสูงผิดปกตินะครับ manifold gauge ด้านแรงดันต่ำต่ำกว่าปกติ นะครับ manifold gauge ด้านแรงดันสูง ต่ำกว่าปกติ manifold gauge ด้านแรงดันต่ำสูงผิดปกตินะครับมันเกิดจากอะไรบ้าง มาดู ด้านแรงดันต่ำ สูงผิดปกติ แรงดันสูง ต่ำกว่าปกตินะครับ ความเย็นมีน้อยหรือไม่มีความเย็นเลยนะครับคอมเพรสเซอร์ชำรุดไม่มีกำลังอัดนะครับกำลังมันไม่มีก็เลยทำให้ แรงดันมัน ผิดปกตินะครับก็เปลี่ยนหรือซ่อมคอมเพรสเซอร์ใหม่ โอเคนะครับก็ ในส่วนของการบำรุงรักษาและก็การวิเคราะห์ปัญหาก็ มีเนื้อหาอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบออนไลน์ และก็ บันทึกหน้าจอที่มีคะแนนส่งในกลุ่มนะครับ อย่าลืมทำนะครับ สำหรับหน่วยที่ 9 ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ